สวัสดีครับพบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับคลิปนี้ เป็นคลิปปั้นใบเทศนะครับ หน้าบันนะครับ ใส่ ตรงนี้นะครับ วิธีทำ นะครับผมยังไม่เคยลงแต่คลิปนี้จะมาอธิบายให้ดูนะครับ ว่าต้องขั้นตอนมันมียังไงบ้างนะครับขั้นตอนการเทนี้คง ไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับเพราะว่าผมทำคลิปไว้แล้วมันเทต้องเทมาทีละชิ้นนะครับ เนี่ยทุกอย่างเอาทีละชิ้นแล้วก็เอามาประกอบกัน แล้วตัวนะครับว่ามันจะโค้งแค่ไหนนะครับเราก็ นะครับเอาไม้อัดนะครับ ไม้อัด ขึ้นไปทาบบนหลังคานะครับ ว่าหลังคาโค้งแค่ไหนแล้วก็มาวางตรงแปนะครับ ตรงแปที่อยู่ใต้ท้องหลังคานั่นแหละครับเป็นตัวรอง ตัวใบเทศนะครับแล้วก็เอา ไม้อัดเราไปวางทาบนะครับแล้วก็ตัด โค้งไปตามแปที่เขาทำไว้นะครับ แล้วเราก็เอาหัว นะครับ ไม่ว่าเราจะเอา ตัวมัน ตัวใหญ่แค่ไหนนะครับเนี่ยแล้วก็เอาไม้อัดไปตัด ฉลุมา ให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอามาขีด นะครับ ขีดเส้นตามไม้อัดเราแล้วก็เอา ใบเทศที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ มาเรียงตาม ที่เราขีดไว้นะครับแล้วก็จัดช่องไฟให้ได้ตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้ ใบเทศเรานะครับตอนเราเท เราจะใช้เหล็กสองนะครับฝากยื่นลงมาเพื่อจะมารับกับ ตัวมันนะครับเพื่อจะมาเชื่อมยึด กับตัว นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เชื่อมพอเชื่อมเสร็จนะครับ แล้วก็ จะเอา ผสมปูนเค็มๆหน่อยนะครับเนี่ย ประมาณ ปูน2ส่วนทราย1ส่วนนะครับ เอามาวางใส่ตามเส้นที่เราขีดนะครับ ให้มันปูนมันต้องอม ตัวใบเทศของเรานะครับเพื่อ การยึดเกาะเพื่อความแข็งแรงนะครับประมาณนี้ แล้วก็ยกคิ้วขึ้นมานะครับ จะเป็นคิ้วใช่ไหมครับนะครับแล้วก็ เอาหลักร้อยนะครับ เนี่ยครับ ที่เราเทไว้แล้วมาติดนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วเราค่อยยกขึ้นไปนะครับส่วนตัวมันเนี่ยเราจะตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งเพราะว่ามันจะหนักเกินไปนะครับ ถ้าเราไม่ตัดครึ่งเราจะยกขึ้นไม่ได้นะครับแล้วก็ทำงานยาก เราก็จะตัดครึ่งนะครับตรงนี้ พอเราเชื่อมตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็จะตัดเหล็ก ช่วงกลางตัวนะครับตามลำตัวเวลาตัดนะครับต้องตัดเป็น ปากฉลามแบบนี้นะครับเพื่อ เวลาเราขึ้นไป วางข้างบนนะครับ มันจะได้ มี ที่ยึดนะครับ ไม่งั้นมันจะดิ้นถ้าเป็นปากฉลามนี่มันจะล็อกไว้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนเวลาที่ยกขึ้นติดตั้งเดี๋ยวผมจะมา ถ้ามีเวลานะครับผมจะมาถ่ายคลิปให้ชมตอนขึ้นยกขึ้นไปติดตั้ง นะครับแต่ว่าตอนยกสงสัยจะไม่มีเวลาเพราะว่าต้องช่วยกันยกนะครับเพราะมันหนัก เวลายกขึ้นติดข้างบน ประมาณนี้ครับ อันนู้นยอดนะครับเราต้องเอายอดมาทาบนะครับตรง ที่เราจะตัด ตรงข้างบนนะครับประมาณนี้ นั่นคือยอดนะครับ ตรงกลางจะเป็นลายปั้นนะครับที่มันโบโบนะครับ เป็นลายปั้นดอกพุตานเพราะว่าท่านอาจารย์ท่านเน้นดอกพุตานนะครับท่านชอบดอกพุตาน ครับ เวลาเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิป ให้ชมอีกทีนะครับตอน ที่ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ เราก็จะแยกนะครับ ซ้ายขวานะครับเนี่ย ติดเสร็จแล้วครับตอนที่ติด รอยต่อนะครับเราก็จะเว้นช่วงไว้เอาไว้ติดตอนที่เราเอาขึ้นไป ติดตั้งบนหน้าบันนะครับบนหลังคาเรียบร้อยแล้วเราถึงจะติดตรงรอยต่อนะครับ เราก็จะเอามาฉาบก่อนนะครับถึงจะยกขึ้นไปติดนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือตอนติดหลักร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ครับผมตอนยกขึ้นไปติดตั้งบนหลังคา เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ชมใหม่นะครับถ้าท่านใดไม่เข้าใจตรงไหนนะครับอยากสอบถามก็สามารถโทรมาสอบถามที่เบอร์ผมได้เลย 081 382 2389 นะครับเบอร์เดิมปูนปั้นก็ยังมีนะครับ แล้วเวลาผมปั้นหน้าบันเนี่ยผมจะมาถ่ายคลิปให้ชมอีกทีนึงนะครับ ปูนปั้น หรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับงานปั้นหรืองานอะไรโทรมาหรือเมมเบอร์ผมเข้าไปนะครับจะเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ ทักแชทมาสอบถามได้เลยผมว่างผมก็จะมาตอบให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมยินดีให้คำแนะนำฟรีนะครับเพราะผมทำเป็นธรรมทานนะครับ ธรรมทานคือ การแบ่งปันความรู้ นะครับ เพื่อ เพื่อนมนุษย์สร้างอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงตัวเอง เราก็จะได้อานิสงส์นั้นนะครับ ผมชาวพุทธ ผมเชื่อในเรื่องบาปบุญครับผม ฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้เลย ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้ครับ ผมยินดีให้คำแนะนำตามที่ความรู้เท่าที่ผมมีนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ